ผัดผักรวมจ้ะพี่น้อง ผักกาดขาว แครอท เห็ดหูหนู อาหารเจ อาหารเจจ้ะ ใส่แต่ซีอิ๊วเจกับเกลือเนาะจ้ะพี่น้อง อาหารเจจ้ะ ช่วงเข้าพรรษา กินเจจักหน่อยพี่น้อง บ่เคยกินเจจักเทื่อ ก็เลยอยากลองหัดกินลองเบิ่งเนาะจ้ะ เฒ่าแล้วพี่น้อง ผัดผัก ผัดผักจ้ะ บ่ใส่ชูรสเด้จ้ะพี่น้อง ใส่แต่อันซีอิ๊วเจแหมจ้ะ ซีอิ๊วเจพี่น้อง ใส่เกลือนำแหน่จักหน่อยเนาะจ้ะพี่น้อง อาหารเจ อาหารเจช่วงเข้าพรรษาจ้า เป็นตาแซ่บบ่จ้าพี่น้อง ก็แซ่บอยู่เดะเนาะ ปกติเฮาสิบ่กินเจ เฮาก็ผัดกินอยู่แล้วแหมจ้ะ อันนี้ก็คือบ่ใส่ ใส่หมูใส่กุ้งซื่อๆนะจ้ะพี่น้อง แต่ว่าน้ำปลาบ่ใส่ ใส่เกลือแทน ใส่ซีอิ๊วเจเนาะจ้ะพี่น้อง ส่ำนี้ก็แล้วแล้วเนาะจ้า กินกับข้าวสวยฮ้อนๆ พี่น้อง อาหารเจเด้อจ้ะ บ่รู้ว่าสิกินได้จักมื้อก็ลองเบิ่งเนาะค่ะพี่น้อง บ่ทันเคยลองกินอาหารเจเบิ่งจักเทื่อเนาะจ้ะพี่น้อง เข้าพรรษาปีนี้เลยอยากลองเบิ่งจ้ะ มาเด้อจ้าเด้อ มากินข้าวกับผัดผักรวมนำกันใส่เห็ดเนาะจ้ะพี่น้อง อาหารเจสูตรนี้บ่ใส่ชูรส ลองเบิ่งเนาะจ้าพี่น้อง แต่ว่าบ่รู้คือกันว่าอาหารเจเขาเจ้าใส่ชูรสบ่ หรือว่าผงนัวนี่บ่ใส่แน่นอน เพราะมันเฮ็ดมาจากน้ำซุปเนาะจ้ะ อันนี้แหม ผงรสดีแหมจ้าพี่น้อง แต่ว่าซีอิ๊วขาวเจนี่ยายใส่กับเกลือเนาะจ้าพี่น้อง คลิปนี้ยายก็ฝากไว้ส่ำนี้แหละจ้า ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะเด้อ สวัสดีจ้า